สวัสดีครับวันนี้ให้ชมพระสมเด็จ วัดระฆังครับ พิมพ์ใหญ่ หรือว่าพิมพ์พระประธานนะ องค์นี้จะเป็นอกอ่าเป็นอกกระบอก เนี่ยฮะ แขนเนี่ย จะสับสอบเข้าไปหน่อย เส้นซุ้มท่านน่ะเส้นซุ้มเนี่ยจะม้วนตัวหดตัวทั้งหมดเลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยรอบเลยครับ ส่วนผิวหน้าเนี่ย จะเหี่ยวย่นนะฮะ ไม่ตึงครับเนี่ยฮะเหี่ยวย่นเนี่ยฮะและมีรอยเนื้องอกเนี่ยฮะ รอยเนื้องอกต่างๆเข้ามาเนี่ยฮะ ครับ แล้วก็จะมีรอยรักเนี่ยฮะรอยรักที่อยู่ยังอยู่อยู่ยัง ล้างออกไม่หมดนะฮะเนี่ยฮะจะมีรอยกร่อนตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะนี่เดี๋ยวโทษ เนี่ยฮะรอยกร่อนออกไปเนี่ยของเนื้อพระครับอันนี้ดูข้างหลังหน่อย นี่ครับ ข้างหลังนี่ดูง่ายครับชัดเจนครับเนี่ยฮะ มีรอยจ้ำๆนะฮะนี่ฮะ คราบจะปริเล็กน้อยเนี่ยรอยปริเลย เนี่ยจะมีรอยจ้ำนะฮะ รอยหดตัว เนี่ยฮะนี่รอยลักยังฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ย เนี่ยฮะรอยเหี่ยวรอยย่นต่างๆจะอยู่ในเนื้อพระครับ เนี่ยฮะเป็นพระแห้งครับเก่ามากครับ โอ้นี่เก่าเก่าแน่นอนแห้งครับ มาดูขยายก่อน ดูครับ เนี่ยฮะ นี่พระพักตร์ท่านกลมฮะเป็นผลมะตูมเกศจะเป็นแบบเกศปลี ไปชนซุ้มพอดีนะ เนี่ยบริเวณนี้จะมีรอยเนื้องอกครับเนี่ยฮะ เห็นชัดเจนฮะตรงเนี้ยฮะ จะรอยเนื้องอกนี่เนี่ย เนี่ยฮะ รอย กร่อนรอยอะไรต่างๆเพียบเยอะหมดนะเนี่ยรอยชั้นบนฮะ รอยหดตัวของ หรือม้วนตัวของเส้นซุ้มฮะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเหวตัวม้วนตัวของเส้นซุ้มครับ เนี่ยรอยกร่อนเนื้อที่กร่อนออกไปครับ องค์นี้พระแห้งฮะแห้งจัด ไม่ได้ผ่านการใช้เลยครับ เนี่ยฮะ อกท่านจะเป็นแบบอกกระบอก แขนท่านฮะจะสับสอก ท่านดูครับ นี่ฮะ นี่ฮะจะมีร่องรอยของการผุกร่อนในของเนื้อพระเนี่ย นี่ครับ เนี่ยฮะ รอยผุการกร่อนของเนื้อพระ แล้วก็แห้งครับตรงนี้แห้งจัดเนี่ยฮะ นี่ฮะรอยมวลสารต่างๆที่อยู่ในเนื้อพระ ครับนี่ฮะ รอยมวลสารที่ยุบตัวแล้วเกิดเป็นบ่อน้ำตาอันนี้ฮะ เนี่ยมวลสารกันฮะ นี่ครับ ท่านชมฮะดูมวลสารท่านฮะ เอาเดี๋ยวลอง เอากล้อง ให้ชมนิดหน่อยฮะ ครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่อกครับนี่พระพักตร์ท่านฮะ ไม่ค่อยชัดนะ มันมืด ไฟส่องแสงส่องไม่ชัดเนี่ยฮะดูงี้ป่ะ เนี่ยฮะดูงี้เอามาดูด้านหลังบ้างครับ เนี่ยฮะด้านหลังท่าน แห้งครับ เนี่ยด้านหลังท่านนะ เนี่ยด้านหลัง ครับ มีรอยจ้ำฮะรอยเนื้อเน่าฮะ เนี่ยฮะ มีรอยจ้ำรอยเนื้อเน่าฮะดูที่ เนี่ยรอยเนื้อกร่อนออกไปฮะ รอยเนื้องอก นี่ด้านหลังฮะเนี่ยรอยนี้เนี่ยตรงนี้รอยเนื้องอกออกมาครับ ครับดูด้านหน้าอีกหน่อย ลองดูกล้องมา นี่ฮะด้านหน้า นี่ครับ นี่ฮะ รอยเนื้องอกออกมาเนี่ยครับ นี่แห้งครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ฮะหรือพิมพ์พระประธานฮะ นี่ครับดูอกท่านฮะ อกลักษณะจะเป็นอกกระบอกครับ ครับ นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ